มีคนบอกว่านิติยากมากจะเรียนปีหนึ่งแต่ว่าก็ไม่มั่นใจ ลองเริ่มดูก่อนได้ค่ะช่วงแรกๆอ่ะอาจจะยากในการปรับตัวแต่ถ้ารู้วิธีการเรียนที่ถูกต้องอ่ะนะคะจริงๆถ้าจับจุดได้ก็ไม่ได้ยากมากเพียงแต่ว่าต้องอาศัยความขยันแล้วก็วินัยนะคะคุณสหนัทนะคะผมไม่ได้เรียนกฎหมายแต่ชอบฟังมากได้แรงบันดาลใจในการอ่านหนังสือขอบคุณมากเลยค่ะ
คือใครอยากเรียนกฎหมายอ่ะผมคิดว่า เรื่องความยากไม่ใช่ประเด็นนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณต้องเจอแน่ๆคือคุณต้องยอมรับการอ่านหนังสือให้ได้ <laughs> มันมีอยู่แค่นี้เองคือคุณต้องยอมรับเรื่องการอ่านหนังสือเพราะว่ามันต้องอ่านเยอะจริง นะส่วนไอ้เรื่องว่าต้องจำอะไรพวกเนี้ยมันเป็นเทคนิคเฉพาะตัวแหละคือ มันโดยสภาพอะครับเราจะจำโดยไม่เข้าใจก่อนมันไม่ได้สำหรับผมนะการเรียนกฎหมายคือความเข้าใจมันต้องมาก่อน แล้วถัดมาก็คือต้องทำให้มันจำให้ได้แล้วถัดมาก็คือต้องปรับบทให้มันได้
ก็จำอย่างนี้เลยค่ะคือต้องเริ่มต้นเนี่ยเข้าใจ จำได้ใช้เป็นก็เป็น3 step เนาะ
อืม
เริ่มต้นคืออ่านก็อ่านทำความเข้าใจก่อนนะคะเพราะถ้าเหมือนกับเราไม่เข้าใจอ่ะเวลาที่เราไป ตอบข้อสอบหรือเราท่องอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนนกแก้วนกขุนทองสะดุดก็ลืมแต่ถ้าเราเข้าใจอ่ะสมมติถึงเวลาที่แบบว่าเราอาจจะไม่ได้แม่นมากอย่างเงี้ยเราก็ยังสามารถเรียบเรียงออกมาเป็นหลักกฎหมาย ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเอาแบบตามตัวบทได้มันก็จะดีกว่าใช่ไหมก็คือเข้าใจแล้วพอเข้าใจแล้วก็ดูว่าอันไหนที่สำคัญก็มาท่องให้จำให้ได้แล้วก็ใช้เป็นก็คือต้องฝึกเขียนในการตอบข้อสอบถ่ายทอดออกมาได้เพราะว่าจริงๆเขาไม่ได้วัดว่าอยู่ในสมองเท่าไหร่เขาวัดว่าถ่ายทอดออกมาเข้าใจแค่ไหนนะคะตอบครบทุกประเด็นไหมเขียนได้สะสลวย วกวนไหมนะคะหรือว่าเขียนได้แบบว่าจับประเด็นได้แจ่มแจ้ง